แต่เมื่อวานนี้และจนถึงขณะนี้น่าจะเป็นประเด็นใหญ่เป็นปริศนาอยู่ว่าผู้ใจบุญท่านนี้เป็นใคร คือล่ำลือกันที่ปากช่องโคราช หลังจากก่อนหน้าเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ
ต้องใช้คำว่าโคราช โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยประกาศ ยกเลิกการจองฉีดวัคซีนไฟเซอร์กลุ่มเสี่ยงที่เป็นเด็กอายุ 12-17 โดยที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาประกาศ
ค่ะ
คือก่อนหน้าเนี่ยประกาศแจ้งให้มาลงทะเบียนรับไฟเซอร์ mRNA ใช่ไหม
ค่ะ
สำหรับเด็กอายุ 12-17 ที่มีโรคประจำตัว 7 โรครวมถึงอ้วน แต่ล่าสุดประกาศยกเลิก ให้เหตุผลว่าเนื่องจากจังหวัดนครราชสีมา ไม่เข้าเกณฑ์ 13 จังหวัด
ที่คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติแจ้งไว้
เพราะฉะนั้น ก็ประกาศยกเลิก คนก็ผิดหวังกันไปตามๆกันเนี่ยน้องไบร์ท
ก็เข้าไปเขียนต่อว่านะคะว่าทำอย่างนี้ประชาชนจะสับสนทำไมไม่พิจารณาอย่างรอบคอบก่อน
คือท่านผู้ชมฮะ มันเป็นนโยบายมาแต่ต้น
ค่ะ
เราก็นำเสนอไปใช่ไหมแล้วมีโควต้าออกมาด้วยแต่ละจังหวัดจำได้ใช่ไหมน้องไบร์ท
จำได้ค่ะ
ว่า ไฟเซอร์กลุ่มเสี่ยงประชาชนทั่วไปเนี่ย608 จะเฉพาะ13จังหวัดสีแดงเข้ม
ใช่
ถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านผู้ชมต้องตรวจสอบตอนนี้ก็คือถ้านอก13จังหวัดสีแดงเข้ม จังหวัดไหนเกิดมีไฟเซอร์อันนั้นเป็นปัญหา เพราะมันจะสวนทางกับนโยบาย
ค่ะ
อ่ะ โคราชก็จังหวะปะเหมาะเลย มีผู้ใจบุญครับท่านผู้ชมครับเป็นคนปากช่องเป็นคนไทยฮะ ไปอยู่กับครอบครัวที่เป็นนักธุรกิจที่ฝรั่งเศส สามีเป็นฝรั่งเศสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บริจาค20 ล้าน ให้ไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับผู้คนในเขตตำบลขนงพระปากช่องโคราช นี่ และหนึ่งในนั้น เอา mRNA ด้วยก็คือน่าจะเป็นโมเดอร์นาแหละน้องไบร์ท
ค่ะ
รายละเอียดเรื่องนี้นักข่าวไปถามใช่ไหมกับ
ท่านนายกอบต.ขนงพระปากช่องค่ะ
เกียรตินิยมขวัญไทยขวัญใจพุทธิสา
คุณเกียรตินิยมยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะคะที่มีคนใจบุญบริจาคเงินซื้อวัคซีนให้ชาวปากช่องได้ฉีดผู้ใจบุญท่านนี้เนี่ยเป็นผู้หญิงค่ะเป็นคนตำบลขนงพระอำเภอปากช่องพี่ชายกับญาติพี่น้องก็ยังอยู่ที่นั่นนะคะ
เพราะฉะนั้น
บริจาคที่บริจาค20 ล้านเนี่ยคือซื้อวัคซีนประกอบไปด้วยซีโนฟาร์ม 10,000 โดสก็จะเป็นเงิน8ล้านบาทวัคซีน mRNA อีก 4,000 โดสก็เป็นเงิน6ล้าน8แสนบาท
รวมแล้วเนี่ยเป็นเงิน
14ล้าน8แสนบาท
ที่เหลืออีก5.2 ล้าน
เตรียมเอาไว้ซื้อ mRNA เพื่อเป็นเข็มกระตุ้นในอีก 3-6 เดือนข้างหน้าค่ะ
แล้วจะฉีดให้ใครแล้วเนี่ย
ฉีดให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลขนงพระเป็นอันดับแรกซึ่งก็จะมีทั้งพระผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงคือผู้ใจบุญท่านนี้เนี่ยท่านนายกอบต.ขนงพระบอกว่าท่านเป็นห่วงชาวปากช่องรู้ว่าชาวปากช่องติดเชื้อกันเยอะ
อยู่ที่มีญาติพี่น้องมีพี่ชายมี ญาติญาติอยู่ที่ตำบลขนงพระนะครับแล้วก็เลยท่านก็เลยเป็นห่วงเห็นข่าวก็เลยอยากจะให้ผู้ด้อยโอกาสก็เลยถือว่าเป็นความโชคดีขององค์การบริหารส่วนตำบลขนงพระนะครับ เพื่อจะได้ให้ชาวตำบลขนงพระได้ฉีดครบทุกท่านนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับว่า ถ้าไม่มีท่านมาร่วม บริจาคให้กับ พี่น้องประชาชนในอำเภอปากช่องนะครับหรือตำบลขนงพระตำบลข้างเคียงก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้ฉีดให้ครบ ทั้งตำบลนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณแทน ชาวบ้านแทนญาติพี่น้อง นะครับแทนประชาชนในตำบลขนงพระทุกๆท่านเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
สุดยอดไหม
ค่ะ
โอ้โหนี่คนไทยเรารับวัคซีนบริจาคตั้งแต่ต่างประเทศแล้วก็วนกลับมาถึงคนไทยด้วยกันเอง
ค่ะ
บริจาค นี่บริจาควางแผนไปถึง mRNA กระตุ้นด้วย
กระตุ้นเข็มกระตุ้น
นี่
ค่ะ
อบต.เองก็ยังใช้งบประมาณอบต.ซึ่งมาจากเงินภาษีไปซื้อวัคซีนฉีดให้กับคนในตำบลขนงพระ
ค่ะ
อีก15 ล้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะฉีดให้กับแรงงานคนประกอบธุรกิจในพื้นที่ ลงทะเบียนผ่านอบต.ขนงพระ และเร่งสำรวจ ตั้งเป้าหมายน้องไบรท์ขนงพระจะฉีดให้ได้
100% ค่ะ
ทุกคน
ทุกคนเลย
และถ้าเหลือ
ถ้าเหลือก็ตำบลข้างเคียงค่ะจนกว่าวัคซีนจะหมด
โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆ